10 เหตุผลที่มนุษย์ไม่ควรกินเนื้อ คลิปนี้เราไม่พูดถึงเรื่องอาหารทะเลนะครับ จะพูดถึงเรื่องเนื้อสัตว์บกล้วนๆ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าคนที่มีอายุยืนที่สุดในโลกนั้นน่ะเขากินอาหารอะไรบ้าง ช่วงวิชาการเข้าใจง่ายนำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคย ช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะมันจะมีประโยชน์มหาศาลจริงๆ หวังว่าท่านผู้ชมจะรู้สึกผ่อนคลายได้ความรู้ แล้วก็ไม่กระวนกระวายไปด้วยกันนะครับ คนที่มีอายุเกิน 100 ปีทั่วโลกนะ มีไม่มาก ก็มีการทำวิจัยเอาไว้ว่าจะมี 5 ประเทศ เขามีอายุเกิน 100 ปีมากที่สุด นั่นก็คือโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น ซาร์ดิเนียประเทศอิตาลี นิโคยาคอสตาริกา อิคาเรียประเทศกรีก แล้วก็โลมาลินดา แคลิฟอร์เนียสหรัฐ ผมบอกเลยนะครับว่ามันเกี่ยวกันมากจริง เพราะคนใน Blue Zone ที่อายุยืนพวกเขาแทบจะไม่กินเนื้อสัตว์เลย แล้วก็บังเอิญว่าเขาอายุยืนยาวที่สุดในโลกด้วย แล้วถ้าเกิดเราไม่เลิกกินเนื้อสัตว์จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง เป็นคำถามที่ดีมาก เรามาดูเรามาเริ่มกันเลยนะครับ 10 เหตุผลที่มนุษย์ไม่ควรกินเนื้อ ข้อที่ 1 เนื้อสัตว์บกเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ กินเนื้อมันเกี่ยวอะไรกับโรคหัวใจครับ เกี่ยวมากๆเลยครับ งานวิจัยชิ้นนี้เสร็จสิ้นในปี 2013 จากการศึกษาอาสาสมัคร 44,000 กว่าคนเป็นเวลา 11 ปี พบว่าอาหารมังสวิรัติสามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้มากถึง 32% หัวหน้านักวิจัยฟรานซิสกา โครจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดตั้งทฤษฎีไว้ว่าความเสี่ยงที่ลดลงนี้เกิดจากคอเลสเตอรอลในอาหารที่น้อยลง ทำให้ความดันโลหิตลดลงในผู้ที่ทานมังสวิรัติด้วย ก็หมายความว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมกินผักผลไม้ถั่วเห็ดเผือกมันธัญพืชไม่ขัดขาวและเมล็ดต่างๆเยอะขึ้น โอกาสในการเป็นโรคหัวใจก็อาจจะลดลงเนื่องจากความดันโลหิตท่านผู้ชม ลดลงเหมือนอาสาสมัคร 45,000 คนนี้นะครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมกินเนื้อสัตว์ติดต่อกันนานๆ ร่างกายของท่านผู้ชมจะค่อยๆสะสมคอเลสเตอรอลตัวเลวเข้าร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าสุขภาพมันคือโรคของพฤติกรรม พอมันสะสมเข้าไปเยอะๆ มันจะไปทำให้ท่านผู้ชมเกิดโรคร้ายต่างๆ เช่นโรคหลอดเลือดอุดตัน จนก่อให้เกิดโรคหัวใจในที่สุดได้ครับ แล้วใน Blue Zone 5 แห่งทั่วโลกนี้ว่าการลดและงดเนื้อสัตว์ทำให้เราอายุยืนไม่ป่วย คนที่บอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์แล้วเราจะไม่มีแรงไม่มีกล้ามเนื้อไม่มีซิกแพคอันนี้ไม่จริงนะครับท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีนักกีฬาอาชีพมากมายที่ได้แชมป์ด้วย
ขอถาม confirm นิดนึงว่าไม่กินเนื้อสัตว์เลย ไม่มีโปรตีนจากสัตว์เลยเนี่ย สามารถสร้างกล้ามอย่างนี้ได้หรือเปล่าครับ
สร้างได้ดีกว่าด้วยครับ
ดีกว่าด้วย
ดีกว่าด้วยครับ
เป็นนักเพาะกายก็มีนะ อย่างเช่นคุณตูนวีแกน โดยที่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลย พวกเขาเป็นมังสวิรัติวีแกน 100% เลยนะครับ ก็สามารถมีกล้ามและมีซิกแพคได้ ชาวคนรักสัตว์ช่วยแชร์ข้อมูลนี้ด้วยนะครับ จะได้เป็นการกระจายข่าวว่าการกินกล้ามเนื้อของสัตว์นี้ทำลายสุขภาพท่านผู้ชมได้จริงๆ ไม่เบียดเบียนพวกเขาเพื่อเป็นการไม่เบียดเบียนความเป็นอยู่สุขภาพตัวท่านผู้ชมเอง ด้วยเหตุผลที่มนุษย์ไม่ควรกินเนื้อข้อที่ 2 การกินเนื้อสัตว์เพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ในปี 2015 องค์การอนามัยโลก WHO ได้ให้กำหนดชัดเจนไว้แล้วว่า เนื้อสัตว์แปรรูปรมควัน อย่างเช่นไส้กรอกหมูแฮมเบคอน มีโทษก่อมะเร็ง เป็น carcinogen หรือว่าสารก่อมะเร็ง อยู่ในกลุ่มเดียวกับแร่ใยหินบุหรี่และกัมมันตภาพรังสีพลูโตเนียมคลาส 1 เป็นสารก่อมะเร็งคลาส 1 และเนื้อแดงอยู่ในคลาส 2A หมูวัวแกะแพะพวกนี้เป็นเนื้อแดงครับ การกำหนดของเขาก็มาจากการศึกษาที่ผ่านมา ยืนยันว่าการบริโภคเนื้อสัตว์นั้นส่งผลให้ท่านผู้ชมเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งมากขึ้นกว่าเดิม มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งให้ข้อมูลไว้ว่าเมื่อเปรียบเทียบผู้หญิงที่กินเนื้อแดง 1 หน่วยบริโภคต่อสัปดาห์เท่านั้น กับผู้หญิงที่กินเนื้อแดง 1.5 หน่วยบริโภคต่อวัน จะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มสูงขึ้นถึง 22% เลย อันนี้ก็สรุปได้ว่าท่านผู้ชมยิ่งกินเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะเนื้อแดงนะ ยิ่งน้อยยิ่งดีครับ หากท่านผู้ชมได้ความรู้จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามในเพจโค้ชแบงค์ชื่อสะกดตรงตัวเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วสงสัยอะไรอยากเม้นอยากมาอะไร ยิงคำถามมาใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่ต้องเกรงใจครับ จะเป็นที่ที่เห็นเร็วที่สุดนะครับใน YouTube เอาแล้วทำไมเนื้อมันไม่ดีขนาดนั้น แล้วคนเขายังกินอยู่ล่ะ คือจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะต้องบอกเลยว่ามันคือเรื่องของการเงิน ท่านผู้ชมมีสิทธิ์เลือกครับว่าจะเอาสิ่งที่ดีเข้าร่างกายของตัวเองหรือเปล่า 10 เหตุผลที่ท่านผู้ชมไม่ควรกินเนื้อข้อที่ 3 มันจะเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือด โรคนี้เป็นอะไรที่ต้องระวังในช่วงนี้เลยนะครับ เพราะว่าการเกิดลิ่มเลือดเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับโรคหลอดเลือดโดยตรง เขาบอกว่าวัคซีนเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือดได้ เนื้อสัตว์กินมากไปก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดได้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอ2อย่างนี้ มันอาจจะไปซ้ำเติมกันนะครับ แต่กระบวนการนี้มันไม่เหมือนกันโดยทีเดียว เพราะการกินเนื้อสัตว์มากๆเข้าไป สามารถทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดท่านผู้ชมดูตามรูปนี้เลยนะครับ มันจะค่อยๆเป็นสีเหลืองๆเนี่ยค่อยๆ build up ค่อยๆสะสมสะสม จึงไม่น่าแปลกใจที่คนเราจะเป็นหลอดเลือดสมองเมื่ออายุมากขึ้น เพราะว่าเรามีการสะสมตรงนี้มากขึ้นด้วยเช่นกัน เคยมีรายงานเกี่ยวกับการบริโภคเนื้อแดงโดยเฉพาะเลยนะ ว่าการบริโภคเนื้อแดงมากๆ จะเข้าไปเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองตีบได้ถึง 47% อีกเรื่องหนึ่งโค้ชแบงค์ไปถามพระจีนที่ฉันเจมาว่าพระจีนเป็นโควิดกันไหม แล้วพระอาจารย์ท่านก็บอกแบบกระซิบกระซิบว่าไม่เห็นมีนะสำหรับวัดที่เป็นพระจีนแล้วกินเจ ไม่เห็นว่าติดกันเลย อันนี้ถึงเป็นกลุ่มน้อยแต่ก็ฟ้องได้อะไรนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ไปเจอพระที่ฉันเจจริงๆท่านผู้ชมก็ลองถามนะว่าในกลุ่มพระที่ฉันเจเนี่ยมีรูปไหนติดโควิดหรือเปล่า เหตุผลที่ไม่ควรกินเนื้อข้อที่ 4มันเพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวาน ถ้าจะว่ากินเนื้อแล้วเสี่ยงมะเร็งหัวใจ ความดันเนี่ยหนูยังพอเข้าใจได้นะคะตรรกะนี้ แต่พอมาบอกว่ามันเสี่ยงเบาหวานเนี่ยอันนี้รับไม่ได้จริงๆ โค้ชแบงค์เอาอะไรมาเพิด ก็เพราะว่าน้องยังติดอยู่กับ mindset เก่าๆไงว่าสาเหตุของเบาหวานคือคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล แต่ที่จริงแล้วสาเหตุหลักของเบาหวานก็คือไขมันเลว และไขมันเลวนั้นน่ะ มาจากสัตว์เยอะเลยครับ ตีพิมพ์ในวารสาร Diabetes ปี 2012 มหาวิทยาลัยที่ประเทศเบลเยียมได้รายงานการศึกษาเรื่องความแตกต่างของไขมัน 2 ตัว กรดไขมันตัวแรกคือ oleic acid แล้วไขมันตัวที่ 2 คือ palmitic acid เป็นกรดไขมันที่ไม่ดีนะ กับการถูกทำลายของ beta cell ในตับอ่อนของมนุษย์ เวลาที่ได้รับไขมัน oleic เข้าไป beta cell ถูกทำลายไปเท่านี้นะครับ กราฟเล็กๆ คือแทบจะไม่ถูกทำลายไปเลย แต่เมื่อได้รับไขมันปาลมิติก ซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัว การถูกทำลายของ beta cell จะพุ่งขึ้นถึงขนาดนี้เลยตามกราฟ เมื่อไหร่ที่ได้รับกรดไขมันปาลมิติก นั่นก็คือไขมันที่มาจากสัตว์เป็นส่วนใหญ่ การตายของ beta cell พุ่งสูงขึ้น แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติแน่นอน นักวิจัยที่เบลเยียมก็เลยสรุปไว้ว่าไขมันปาลมิติกนี้ และไขมันอิ่มตัว เป็นอันตรายต่อเบต้าเซลล์ในตับอ่อน แล้วไม่ใช่แค่ไขมันอิ่มตัวเท่านั้น คอเลสเตอรอลตัวเลว LDL ก็เป็นพิษต่อเบต้าเซลล์เช่นเดียวกัน เบต้าเซลล์ตายได้เหมือนกันตีพิมพ์ใน Biochemical Society Transaction ปี 2008 รายงานไว้ว่า LDL สามารถทำให้เบต้าเซลล์ของคุณตายไปได้ เนื่องจากการมีคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นในกระแสเลือด มีอีกงานหนึ่งตีพิมพ์ใน JAMA Journal of American Medical Association ปี 2013 สรุปไว้ว่าไขมันอิ่มตัวที่ได้มาจากสัตว์เนี่ยไม่ใช่แค่จัดการเซลล์เบต้านะ แต่ว่ามันจะไปทำให้ประสิทธิภาพของอินซูลินลดลงด้วย พูดง่ายๆ เป็นภาษาชาวบ้านก็คือมันทำให้เบาหวานแย่ลงถึง 2 เด้ง เด้งที่ 1 ไปทำลายโรงงานผลิตอินซูลิน เด้งที่ 2 เวลาอินซูลินออกมาแล้ว มันทำให้อินซูลินทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ นักวิจัยเขาก็เลยสรุปเอาไว้ว่า เนื้อสัตว์เป็นปัจจัยเสี่ยงด้านโภชนาการที่เป็นที่ยอมรับมากที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับการเกิดโรคเบาหวาน อันนี้คำพูดของโรงเรียนสาธารณสุขมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ โค้ชแบงค์คะแล้วถ้าเกิดคนในกลุ่ม Blue Zone เขาไม่กินเนื้อสัตว์แล้วพวกเขากินอะไรกัน เป็นคำถามที่คาใจ ท่านผู้ชมบอกตรงนี้เลยว่าอาหารที่พวกเขากินส่วนมากเป็น พืชผักที่ปลูกเองตามฤดูกาลตามธรรมชาติ ถั่วเห็ดเผือกมันธัญพืชไม่ขัดขาว น้ำมันมะกอก ในจังหวัดโอกินาวาถึงกับมีคำกล่าวที่ว่าวันนี้คุณกินมันหวานเพียงพอแล้วหรือยัง แสดงให้เห็นว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับการกินอาหารจากธรรมชาติแบบออร์แกนิกมากเลยครับ 10 เหตุผลที่มนุษย์ไม่ควรกินเนื้อสัตว์ข้อที่ 5 คือโรคอ้วน เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วน กินเนื้อแล้วทำให้อ้วนขึ้นด้วยล่ะครับ ผมคิดว่ามีโปรตีนจะทำให้ผอมซะอีก เกี่ยวสุดๆเลยครับ มีนักศึกษาปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยอเดเลดออสเตรเลีย พบว่าเนื้อสัตว์ มีส่วนสำคัญให้ประชากรทั่วโลกเกิดโรคอ้วนได้มากพอๆกับน้ำตาลเลยนะ ทีมวิจัยให้ข้อมูลไว้ว่าจากการวิเคราะห์ความชุก ของโรคอ้วนใน 170 ประเทศทั่วโลกเขาคิดเป็น 100% เราพบว่าอัตราส่วนของโรคอ้วนทั้งหมด 50% นั้นอยู่กับประชากรที่ชอบกินน้ำตาล และอีก 50% อยู่กับประชากรที่ชอบกินเนื้อสัตว์ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์ถูกย่อยช้า กว่าไขมันและคาร์โบไฮเดรตทำให้พลังงานที่เราได้จากโปรตีนจากสัตว์เนี่ย เป็นส่วนเกิน ส่วนนี้จะถูกแปลงและเก็บไว้ในรูปแบบของไขมันในร่างกาย เขาสรุปว่าเกือบ13%ของอัตราโรคอ้วนจึงมาจากการบริโภคเนื้อสัตว์นั่นเอง อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้คนใกล้ตัวด้วยนะครับ พวกเราคนไทยและโลกใบนี้จะได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันเหตุผลที่มนุษย์ไม่ควรกินเนื้อข้อที่ 6 เพิ่มความเสี่ยงโรคไตอวัยวะนี้เป็นที่หวงแหนของคนไทยเรามากเลยนะ กินเนื้อแล้วเป็นโรคไตได้ยังไง หนูงงมากๆเลย ง่ายๆเลยนะครับ ประโยคเดียวเลย เพราะว่าเนื้อสัตว์ทำให้เลือดเป็นกรดมันไปทำอะไร ทำลายไตได้ยังไง ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินแบบนี้นะ แต่ขอย้ำเลยนะครับว่าเลือดเป็นกรดทำลายไตสุดๆเลย ตีพิมพ์ในวารสาร BMC Nephrology ปี 2014 ทำงานวิจัยเชิงสังเกตการระยะยาวในคนอเมริกัน 12,293 คนอายุมากกว่า 20 ขึ้นไป ติดต่อกันถึง 5 ปี วัดความเป็นกรดของเลือดอาสาสมัคร กับการถูกทำลายของไต โดยปรากฏการณ์อัลบูมินูเรีย พบว่าสูตรการกินที่ทำให้เลือดเป็นกรด มีผลกระทบต่อไตผ่านการทำให้ท่อผลิตปัสสาวะเล็กๆในไตเนี่ยเป็นพิษเป็นพิษยังไงคะโค้ชแบงค์ สารแอมโมเนียในกระแสเลือดจะเพิ่มขึ้นหลังจากที่ท่านผู้ชมเลือดเป็นกรด แล้วแอมโมเนียผลิตออกมาทำไม มันอย่างนี้นะครับ แอมโมเนียจะมีฤทธิ์เป็นด่าง ซึ่งร่างกายเราผลิตออกมาเพื่อที่จะไปลดความเป็นกรดของเลือด ร่างกายเราไม่ต้องการให้เลือดเป็นกรด เพราะว่า เซลล์มะเร็งแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสชอบเลือดที่เป็นกรดใช่ไหมเราก็จะไปทำลายอวัยวะต่างๆให้เลือดเป็นกรดร่างกายรู้ดีก็จะพยายามทำให้เลือดเป็นด่างตลอดแล้วผลิตแอมโมเนียขึ้นมาเข้ามาในเลือดเพื่อที่ทำให้เลือดเราเป็นด่างลงในระยะสั้นแล้วนั้นดีแต่ว่าในระยะยาวเราโดนแอมโมเนียบ่อยๆบ่อยๆเข้าทุกๆมื้อทุกๆวัน เราไม่ต้องการแล้วโปรตีนอย่างอื่นมันทำให้เกิดแบบนี้หรือเปล่าแอมโมเนียมากขึ้นหรือเปล่าคะทำไมต้องเป็นโปรตีนจากสัตว์อย่างเดียวเลยเป็นคำถามที่ดีถามต่อไปลงลึกนิดนึงนะครับตรงนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Clinical Journal of American Society of Nephropathy ในปี 2011 บอกไว้ว่าโปรตีนจากสัตว์ทำให้เกิดการเป็นพิษต่อไตเพราะว่ามันมีกรดอะมิโนที่มีอนุพันธ์ของซัลเฟอร์อยู่ส่วนผสมของกำมะถันในโปรตีนจากสัตว์จะมีเยอะมากกว่าโปรตีนจากพืชเวลาซัลเฟอร์เข้าไปในร่างกายถูกย่อยผ่านเมตาบอลิซึมแล้วมันจะเปลี่ยนกลายเป็น sulfuric acid ซึ่งเป็นกรดที่ค่อนข้างรุนแรงเลยร่างกายเลยต้องผลิตอะไรที่เป็นเบสเป็นด่างเข้ามาเพื่อปรับสมดุล pH ให้ท่านผู้ชมตรงนี้ครับเอาโค้ชแบงค์ไม่ใช่ว่าสูตรการกินของมนุษย์สมัยก่อนไปล่าสัตว์ตกปลาแล้วเอาสัตว์มากินเอาปลามากินส่วนใหญ่แล้วกินเนื้อสัตว์ไม่ใช่เหรอคะเดี๋ยวก่อนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวฝ่ายเดียวเท่านั้นแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าสมัยก่อนมนุษย์หินยุคดึกดำบรรพ์ไม่ได้กินเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่แต่จะกินพืชผักผลไม้ตีพิมพ์ใน BMC Nephrology ปี 2014 เขียนไว้ว่าสูตรอาหารคนยุคหินถึง 85% เลยก่อให้เกิดความเป็นด่างในเลือดนั่นก็คือ กินจากผักผลไม้ถั่วเห็ดเผือกมันดังนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดว่ามนุษย์ยุคหินกินเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่อันนี้อาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่นะเพราะว่าเขาก็ confirm ว่าบรรพบุรุษของเราส่วนใหญ่แล้วกินพืชเหตุผลที่มนุษย์ไม่ควรกินเนื้อข้อที่ 7 เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นสิวเคยได้ยินว่ากินช็อกโกแลตแล้วเป็นสิวแต่กินเนื้อแล้วเพิ่มสิวได้ยังไงครับโค้ชแบงค์เอาทีละเรื่องนะครับสำหรับช็อกโกแลตแล้วคนที่กินเนี่ยเป็นสิวขึ้นส่วนมากอาจจะมีการแพ้คาเฟอีนแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่แพ้กินกาแฟได้สิวไม่ขึ้นเนี่ยก็มักจะไม่แพ้ช็อกโกแลตครับแต่ส่วนที่กินเนื้อแล้วสิวขึ้นนั้นน่ะ ก็ต้องขอให้ข้อมูลแบบนี้ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องนี้เราก็ต้องเริ่มจากนมก่อนการบริโภคนมเนี่ยนะครับมีการรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่านมส่วนใหญ่ที่มีการบริโภคในสหรัฐถูกนำมาจากวัวที่ตั้งครรภ์แล้วและฮอร์โมนการตั้งครรภ์ของวัวนั่นแหละครับจะเข้าไปเพิ่มการผลิตน้ำมันในต่อมไขมันของผิวท่านผู้ชมแล้วก็จะไปสู่ความเสี่ยงของสิวที่มากขึ้นแน่นอนว่าฮอร์โมนเหล่านี้ ไม่ได้มีแค่ในน้ำนม แต่ยังมีในเนื้อของวัวด้วย แล้วนี่ก็เป็นที่มาของการเกิดสิวเมื่อท่านผู้ชมกินเนื้อสัตว์มากจนเกินไปครับ ท่านผู้ชมจะได้ฮอร์โมนที่ไม่พึงประสงค์มากเกินไปนั่นเอง ดังนั้นกุญแจสำคัญในการทำให้สิวของท่านผู้ชม ลดลงผิวหน้าใสไร้ร่องรอย นั่นก็คือการรับประทานอาหารพืชให้มากขึ้นเป็นส่วนประกอบหลัก เหตุผลที่มนุษย์ควรกินเนื้อน้อยลงอย่างที่ 8 ก็คือ เพิ่มความเสี่ยงของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ฮะ กินเนื้อแล้วเสื่อมเหรอครับโค้ชแบงค์ไม่ใช่ว่ากินเนื้อแล้วปึงปังเหรอครับ ใช่เลยครับท่านผู้ชมอยากจะเอาการศึกษามาให้ดูเลย มีรายงานจำนวนมากเลย พบว่าการบริโภคเนื้อสัตว์จะทำให้การเกิดโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงขึ้น แล้วเหตุพวกนี้แหละไม่เพียงแค่ลดการไหลเวียนเลือดไปยังหัวใจและสมองเท่านั้น พวกมันอาจจะส่งผลให้เลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายท่านผู้ชมน้อยลงด้วย รวมถึงอวัยวะเพศ ทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงเลย หากอุดตันแล้วการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณเหล่านั้นเนี่ยน้อยลงการแข็งตัวอวัยวะเพศชาย และการตื่นตัวของผู้หญิงก็จะลดลงด้วยเช่นกัน ดังนั้นท่องไว้เลยนะครับ กินเนื้อมาก ทำให้เสื่อม เพราะว่าฮอร์โมนมันเยอะ เอาผมว่าจะลดกินเนื้อก็เพราะข้อนี้แหละครับโค้ชแบงค์ข้อที่ 9 เพิ่มความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ นักวิจัยที่ศูนย์วิจัยแสงแดดโภชนาการและสุขภาพ พบว่าสูตรอาหารตะวันตก Western Style Diet ที่มีโปรตีนจากสัตว์สูงจะเพิ่มโอกาสการเป็นโรคอัลไซเมอร์มากขึ้น ดร.ซามอน ริดลีย์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย Alzheimer Research UK กล่าวไว้ว่าเมื่อนำคนที่ป่วยโรคอัลไซเมอร์มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน อันนี้เขาเอาคนป่วยเลยนะครับ เอามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร โดยให้พวกเขาลดเนื้อสัตว์ลงและรับอาหารจากผักผลไม้พืชมากขึ้น ก็จะพบว่าพวกเขาเหล่านั้นล้วนมีสุขภาพความคิดที่ดีขึ้นด้วย อัลไซเมอร์เนี่ยคือจำอะไรไม่ค่อยได้คิดอะไรไม่ค่อยออกใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยพอทานแล้วจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด งานนี้ไม่ใช่แค่ป้องกันนะครับ แต่เป็นการบำบัดรักษาผู้ป่วยเลย ก็เลยอยากจะมาฝากท่านผู้ชมไว้ข้อสุดท้ายแล้ว เหตุผลที่ 10 ที่ท่านผู้ชมควรที่จะทานเนื้อนมสัตว์น้อยลงก็คืออาจจะทำให้ท่านผู้ชมอายุสั้นลงได้ ใช่ครับกินเนื้อมากๆ อาจจะอายุสั้นลงเมื่อท่านผู้ชมเหมือนที่พูดไว้ข้างต้นคลิปว่าคนที่อายุยืนในกลุ่มบลูโซนส่วนมากแล้วเขาจะกินแต่พืช นักวิจัยที่เมโยคลินิกได้ทบทวนการศึกษาหลายชิ้นเลย พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ที่ทานมังสวิรัติระยะสั้น คนที่รับประทานอาหารมังสวิรัติมายาวนานกว่า 17 ปีขึ้นไป พวกเขาเหล่านั้นจะมีอายุยืนเพิ่มขึ้น ถึง 3.6 ปี เขาเลยสรุปไว้ว่า แพทย์ควรแนะนำให้ผู้คนจำกัดการบริโภคผลิตภัณฑ์จากสัตว์ แล้วถ้าเป็นได้แนะนำให้ผู้ป่วยบริโภคพืชมากกว่าเนื้อสัตว์ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี ป่วยน้อยแล้วก็อายุยืนยาว มีอีกงานวิจัยสังเกตการระยะยาวมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดตีพิมพ์ในปี 2012 ยาวมากๆเลยนะ ในผู้ชายอเมริกัน 37,000 คนและผู้หญิง 73,000 คน เป็นเวลา 28 ปี และเพิ่งจะตีพิมพ์ในปี 2012 นะ ดูสูตรอาหารที่อาสาสมัครกิน กับการเป็นโรคและการมรณะอย่างเดียวเลย ดูอาหารแล้วก็การเป็นโรคการตาย ดูว่าการกินผักผลไม้ถั่วเห็ดเผือกมัน เนื้อนมไข่อะไรยังไง เมื่อจบงานวิจัยคนเสียชีวิตตายไปทั้งหมด 23,926 คน เป็นโรคหัวใจ 5,000 กว่าคน แล้วก็เป็นโรคมะเร็ง 9,000 กว่าคน สรุปได้ว่าการรับประทานเนื้อแดงมีความสัมพันธ์ชัดเจนกับการเพิ่มของการเป็นโรคหัวใจ และการเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง เขาแนะนำไว้ว่าการทดแทนโปรตีนจากสัตว์ โดยเฉพาะโปรตีนจากเนื้อแดง เปลี่ยนมาเป็นโปรตีนจากพืชอื่นๆ มีสหสัมพันธ์กับความเสี่ยงของการมรณะที่ลดลง อยากรู้เทคนิคการเลือกกินอาหารสุขภาพมากกว่านี้ อยากจะหาวิธีการงดกินเนื้อสัตว์แบบไม่เครียด ทักมาได้เลยครับที่ Line @coachbankmarket มีอาหารเซต มีน้ำปั่น แล้วก็มีอาหารเสริมสำหรับโรคสำหรับอาการที่ท่านผู้ชมเป็นอยู่แนะนำท่านผู้ชมแล้ว เรามาทวนกันเลยนะครับว่า 10 เหตุผลที่มนุษย์ควรที่จะกินเนื้อสัตว์น้อยลงหรือว่างดไปเลยเนี่ยสำหรับคนที่ป่วยอยากจะแนะนำว่างดไปเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็น 1 โรคหัวใจ โรคมะเร็ง 3 โรคหลอดเลือด 4 โรคเบาหวาน 5 โรคอ้วน 6 โรคไต 7 โรคสิว 8 โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ 9 อัลไซเมอร์ 10 อาจจะอายุสั้นลง คำคมคนดังวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวเอาไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะมีพรสวรรค์หรือความมานะพยายามสักแค่ไหน บางอย่างมันก็ต้องใช้เวลา เพราะว่าคุณไม่สามารถคลอดเด็กได้ภายในวันเดียว โดยใช้คนอุ้มท้อง 9 คน ก็เหมือนการดูแลสุขภาพล่ะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะสุขภาพดีก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึง ไม่กินเนื้อสัตว์หรือว่ากินผักมากขึ้นแค่วัน 2 วันอาทิตย์ 2 อาทิตย์อาจจะยังไม่เห็นผล มันต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าคุณจะมาเป็นโรคนี้แล้ว คุณจะมีอาการนี้แล้ว มันก็ใช้เวลาสะสมมาเหมือนกัน สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องทำให้ได้อย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้โค้ชแบงค์ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ลดละเลิกเนื้อสัตว์ให้ได้ทีละนิดทีละหน่อยนะ ไกลโรคปลอดภัย และเป็นเศรษฐีความสุขกันในทุกๆวัน กับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริงในช่องโค้ชแบงค์ช่วงวิชาการเข้าใจง่าย ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ